เมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมานะครับที่ King Power รางน้ำกรุงเทพมหานครนะครับโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ได้มีการเยี่ยมชมสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้าภายใต้โครงการสินค้าไทยร่วมใจเพื่อชุมชน โดยมีหลายภาคส่วนนะครับให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีในวันดังกล่าวนะครับในโอกาสดังกล่าวนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการชมสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้าจากกลุ่มแม่บ้านนะครับแล้วก็ชุมชนในจังหวัดต่างๆ ทั่วทั้งประเทศเลย แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าวว่าผ้าขาวม้านี่ถือว่าเป็นสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็เป็นวิถีชีวิตของคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าผ้าขาวม้านี่สามารถ นำไปใช้เป็นหลากหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ที่มีความหลากหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าเมื่อ ช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปประชุมที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับท่านก็ได้มีการพันผ้าพันคอนะครับซึ่งเป็นผ้าขาวม้านะครับเพื่อที่จะไปโปรโมทให้กับชาวต่างชาตินะครับแล้วก็เมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมานี้นะครับนายกรัฐมนตรีก็ใส่เสื้อนะครับซึ่งเป็นลายของผ้าขาวม้าเช่นเดียวกันนะครับซึ่งท่านก็บอกนะครับว่าผ้าขาวม้านี่ทำได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทำเป็นผ้าเช็ดตัวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชนิดผ้านะครับที่อยู่คู่เคียงกับพี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนานนะครับในขณะที่มีฝนตกลงมา ชาวบ้านก็จะใส่ผ้าขาวม้าโพกหัว ในขณะที่มีแดดลงมา ชาวบ้านก็จะโพกหัวเช่นเดียวกัน เมื่อมีอากาศหนาว ชาวบ้านก็จะนำผ้าขาวม้ามาพันที่คอนะครับเมื่อมีสภาวะต่างๆนะครับชาวบ้านพี่น้องประชาชนนะครับทั่วทุกภูมิภาคเนี่ยเรียกได้ว่านำผ้าขาวม้านี่มาเคียงกายของพี่น้องประชาชนเกือบทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรนะครับพี่น้องประชาชนที่ ทุกระดับเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมครับ